สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
รองศาสตราจารย์ดรธนพร เตือนพิธาน่าเป็นห่วง ชวนคนไทย เจ็ดสิบ ล้าน คนออกมาปกป้องอนาคตประชาธิปไตย ก่อนจะถึงวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้ ที่จะมีการโหวตเลือกนายกคนที่ สามสิบ ของประเทศไทยงานนี้รายการ คนดังนั่งเคลียร์ ทางสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด เลยขอชวนรองศาสตราจารย์ดรธนพรศรียากูล นักวิชาการด้านกฎหมายมาวิเคราะห์และแสดงความคิดเห็นถึงอนาคตของประเทศไทยอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าซึ่งในรายการมีประเด็นทางการเมืองมากมายอาทิ สว ตั้งใจไม่โหวตให้พิธาเป็นนายกสาเหตุหลักเกิดจากอะไรกันแน่ เพื่อไทยไม่จริงใจกับก้าวไกลจริงไหม และในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้จะเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดหรือไม่ แฟนๆ สามารถรับชมย้อนหลังเต็มๆได้ทาง YouTube ช่อง แปด เท่านั้น เราได้ประธานสภาคือท่านวันนอเรียบร้อยเราต้องลุ้นกันต่อเกี่ยวกับเก้าอี้นายกอาจารย์รู้สึกอย่างไรคะ อาจารย์จะตื่นเต้นไปทำไมครับไม่ต้องลุ้นเขาหักหลังกันอยู่แล้วความจริงอันโหดร้ายใครที่เป็นด้อมส้มนะครับตอนนี้อาการหนักปั๊มหัวใจได้ปั๊มถ้าเป็นปลาพอพ้นน้ำมาแล้วว่ามาอยู่บนตลิ่งดิ้นไปมาอาการเป็นแบบนั้นแหละใกล้จะตายแล้วตายไม่ได้มันอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะยอมให้ตายไหมแต่ตอนนี้อาการปลาตัวนี้อาจารย์ก็เห็นโดนล้อมหมดทุกทางแล้วไปไหนแทบไม่รอด วันที่ สิบสาม กรกฎาคมนี้เป็นวันที่เขาต้องโหวตกันพอจะบอกได้ไหมคะมันจะมีเหตุการณ์อะไรพอจะเกิดขึ้นบ้าง อย่างที่หนึ่ง มีการประชุมและตอนเช้าฟันธงไว้ก่อนเลยนะคือ หนึ่ง กระบวนการ จะเริ่มจากนับองค์ประชุมเสร็จ ก็จะเริ่มการหารือกันว่าตกลงจะให้เสนอชื่อพิธากี่รอบแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียว ช่วงเช้าจะจบหรือเปล่ายังไม่รู้เลยตามหลักรัฐธรรมนูญเสนอได้กี่รอบคะ รัฐธรรมนูญเขาไม่ได้บอกเสนอได้กี่รอบแล้วทำไมต้องโหวตได้หลายรอบ ก็อีกขั้วหนึ่งเขาอยากได้รอบเดียวไงเพราะฉะนั้นเขาก็ทำให้มันเป็นเรื่องไงผมต้องเอาหลักก่อนนะอาจารย์ครับรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศไม่ได้กำหนดว่ากี่รอบ ดังนั้นใครที่เที่ยวมากำหนดว่าโหวตได้รอบเดียวพวกเราขอให้รู้ไว้ว่านั้นกำลังทำผิดรัฐธรรมนูญไม่มีกฎหมายไหนของประเทศที่จะใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญถ้ารัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดไว้ว่ากี่รอบจะเสนอพิธาหนึ่งร้อยรอบก็โหวตหนึ่งร้อยรอบ เขาโหวตกันเปิดเผยหรือลับๆล่อๆคะ เขาล่อกันแบบเปิดเผยเลยครับแปลว่าถ้าเขาเรียกชื่ออยิ่งศักดิ์ปุ๊บอยิ่งศักดิ์มีหน้าที่ยืนขึ้นมาแล้วก็เอ่ยชื่อเลยถ้ามีสองคนนะเช่นสมมติคุณพิธากับคุณพีรพันธ์อย่างนี้อยิ่งศักดิ์ก็บอกสนับสนุนพีรพันธ์สมมตินะครับแต่ถ้าเสนอชื่อคุณพิธาคนเดียวอยิ่งศักดิ์ก็พูดได้สองอย่างถ้าอาจารย์ไม่พูดว่าเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอ ยิ่งศักดิ์ก็ต้องพูดว่างดออกเสียงครับ วันนั้นจะมีใครเสนอชื่อแข่งกับคุณพิธาไหมคะ เดิมเคยคิดมีแต่ผมปิดปิดสวิตไปแล้วไงเดิมคิดจริงๆเราอย่าไปคิดว่าอีกขั้วหนึ่งขอโทษนะอาจารย์เขางอมืองอตีนเขาไม่มีใครงอหรอกครับเขาคิดจริงๆแต่ผมปิดปิดสวิตไปเรียบร้อยแล้วกรณีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคพรรครวมไทยสร้างชาติสุดท้ายวันนี้พรรคก็มีมติแล้วว่าไม่ส่งใช่ไหมครับผมก็ต้องบอกว่าผมปิดสวิตเอง มันจะมีคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแสดงกิริยาในวันที่สิบสามไหมคะ คือคนที่เห็นด้วยนะครับผมจะบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่สิบสามมันไม่ใช่เรื่องของพิธานะไม่ใช่เรื่องพรรคก้าวไกลเป็นเรื่องของอ ยิ่งศักดิ์กับผมด้วยมันเป็นเรื่องของพี่น้องคนไทยอีกเจ็ดสิบล้านคนด้วยนะเพราะมันคือหลักการในการอยู่ร่วมกันของพวกเราทุกคนเรามีกติกาว่าเมื่อเราได้มีการแข่งขันในสนามเลือกตั้งแล้วพรรคไหนได้อันดับหนึ่งเราก็ต้องงอให้โอกาสเขาเข้าไปบริหารประเทศนี่มันเป็นหลักการที่เรายึดไว้คนรุ่นพอวกเราเดี๋ยวก็ล้มหายตายจากไปถ้าเราไม่รักษาหลักการนี้ไว้ประเทศเรารุ่นหลานเรามันจะอยู่ไม่ได้นะครับใครคิดว่าจะต้องรักษาหลักการนี้ไว้เพื่อลูกหลานหรือเพื่อตัวเราเองในวันนี้ด้วยนะครับท่านอย่าอยู่เฉยๆท่านจะไปช่วยในการนั่งสมาธิสวดมนต์ไม่ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องไปช่วยกันให้แรงใจเพื่อรักษาระบบนี้เราไม่ได้บอกว่าเราจะไปโอบอุ้มคุณพิธาหรือพรรคก้าวไกลแต่เรากำลังจะไปปกป้องระบบที่มันถูกต้อง ถ้าเกิดนักชุมนุมออกไปเยอะๆแล้วมันเกิดความวุ่นวายเราก็จะกลายเป็นการสร้างความวุ่นวายให้กับสังคม ประเทศไหนๆที่จะเป็นประชาธิปไตยล้วนจะต้องเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกันในการใช้สิทธิเสรีภาพเสมออาจารย์สังเกตดูไม่มีประเทศที่เจริญแล้วที่เราบอกได้กลิ่นความเจริญปราศจากการชุมนุม ทุกประเทศ มีการชุมนุมทั้งนั้นเพราะฉะนั้นอย่าไปหวาดกลัวการชุมนุมขอโทษนะครับอาจารย์มีอะไรที่เราไม่ผ่านมาบ้างว่ายึดสนามบินก็ผ่านมาแล้วยึดทำเนียบก็ผ่านมาแล้วปิดชัตดาวน์กรุงเทพ สี่ห้า แยกสำคัญก็ผ่านมาแล้วมาถึงม็อบคนรุ่นใหม่ไปปิดตามสถานีรถไฟฟ้าก็ผ่านมาหมดแล้วอย่าไปหวาดกลัวมันครับ เดี๋ยวเหตุการณ์จะลุกลามในรายการเดียนเอาหลักการก่อนค่ะ หลักการคือการชุมนุมเป็นสิทธิเสรีภาพตามรัฐธรรมนูญรัฐมีหน้าที่อำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยให้ผู้ชุมนุมไม่ว่าฝ่ายไหนนี่คือหน้าที่ของรัฐเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องยืนยันในจุดตรงนี้วันที่สิบสามนะครับระหว่างที่ข้างในห้องประชุมสภาเขาโหวตกันด้านนอกมันก็ต้องมีการชุมนุมแน่ๆมันเป็นเรื่องปกติ มันมีเหตุผลอะไรที่จะทำให้คุณพิธาไม่ได้รับการโหวตจากสวคะ วันนี้มีอยู่เรื่องเดียวสวเขาก็พูดตรงๆว่าไปแต่ต้องมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นเหตุผลเดียวเองนะครับ ถ้าวันที่สิบสามนี้คุณพิธาผ่านฉลุยเลยได้เป็นนายกปรบมือครึ่งประเทศการเมืองไทยบ้านเมืองไทยจะเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นอย่างไรคะ เอาเป็นว่าสั้นๆนะผมว่าดีกว่าเก้าปีที่ผ่านมานะ แฟนๆสามารถติดตามรายการคนดังนั่งเคลียร์ทุกวันจันทร์พฤหัสบดีเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องแปดกดเลขยี่สิบเจ็ดและรับชมย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่องแปดเท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ